สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านเนาะค่ะ มาพ้อกันช่วงบ่ายบ่ายเนาะค่ะ ตามสัญญาค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่า อ่า มาแล้วเด้อเลขนะเจ้อุ๊ว่าซั่นเลขเพิ่นค่ะงวดว่างหันที่เพิ่นถูกสองล้านกว่าน่ะแหมค่ะ จริงๆแล้วเพิ่นนัดกันกับเจ้อุ๊วันที่สิบสองเนาะค่ะ คุณพ่อนะบัดที่นี่เจ้อุ๊ก็มื้อนั้นฝนตกค่ะ ฝนตก แล้วเจ้อุ๊ปิดโทรศัพท์ไว้ คุณพ่อเพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ แต่ว่าเจ้อุ๊บ่ได้เปิดเบิ่งโทรศัพท์นะมาเปิดเบิ่งมื้อวานเนาะค่ะ ก็เห็น เพราะว่าฝนตกหมดมื้อหมดเว็นมื้อนี้ก็ครึ้มอยู่ค่ะ รินพรำๆพรำๆพรำๆอยู่นี่ ฝนตกรินเมื่อคืนนี่ตกหนักค่ะ ตอนนี้น้ำออกห้วยเลยค่ะ ทั้งพุ่นน้ำออกห้วยเนาะ น้ำออกห้วยก็เข้าความสิมิดแล้วล่ะค่ะนะอยู่หม้องใดติดห้วยเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกติดกันมาสองสามมื้อว่าแต่ค่ำมาตกโลดเนาะค่ะ ตามสัญญาค่ะ ตามสัญญาเลขมีที่มาของคุณพ่อเนาะงวดที่แล้วเพิ่นฟันให้ศูนย์หกเม็ดเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าสามตัวเพิ่นให้เก้าศูนย์หกกับห้าศูนย์หกค่ะ แต่ว่าบทมันบ่ถูกสามตัวเนาะแต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกคันหันหัวลงก็เป็นสามตัวตรงเลยล่ะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ว่าโอ้ยคุณพ่อก็มั่นใจอยู่เดะว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะเจ้อุ๊ก็เลยโอ้ยพ่อเอ้ยหนูสิซื้อนำอยู่ดอกว่าซั่นบัดนี้จักยากหยังเอาไปเอามาแหมค่ะ ก็เลย เป็นอันว่ามื้อนั้นปกติเจ้อุ๊ก็บ่ค่อยซื้อเลขอยู่แล้วค่ะคันได้จังๆจะๆก็ซื้อค่ะสิซื้อนำคุณพ่อนี่แหน่กับซื้อนำเลขหลังกองค่ะ บางเทื่อคันหือแบบ เอ่อ มีหลวงพ่อหือมาแต่ไสจั่งซี้เพิ่นไปนั่งเอาไปเฮ็ดเอาจั่งซี้เจ้อุ๊ก็เอานำอยู่ค่ะ แต่ว่าค่ะก็บ่เอาหลายเนาะค่ะ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ เราก็ทุนน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าคันคันยามซื้อหลายหลายจั่งซี้มันก็เป็นบ่ออกแหมค่ะ ส่วนใหญ่เจ้อุ๊สิบ่ซื้อ สิบ่ซื้อสิปล่อยให้คนอื่นซื้อเนาะค่ะ แล้วก็สิให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ซื้อจั่งซี้แหมค่ะ คันเจ้าของซื้อนำน่ะ เป็นเป็นคือกันค่ะกับบุญพารวยคันซื้อนำจั่งซี้คันใดเรามั่นใจเราสิทุ่มจั่งซี้มันเป็นเป็นออกเฉียดไปแต้มหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ แล้วหือเราสิบ่กลับจั่งซี้แหมค่ะ งวดนั้นคุณพ่อว่าบ่ต้องกลับว่าซั้นบ่ต้องกลับเด้อเจ้อุ๊ว่าซั้นเม็ดเดียวว่าซั้นเอาเม็ดเดียว จั่งใดล่ะพ่อว่าซั้นหนูคือทุนน้อยแท้ว่าซั้นคุณพ่อเพิ่นก็เลยหัว เพิ่นว่าเพิ่นเริ่มซื้อเลขคุณพ่อเพิ่นว่าตั้งแต่กี้เพิ่นก็ บ่ทัน บ่มีบ่ได้ซื้อเลขจักเทื่อมาหัดซื้อเริ่มซื้องวดแรกคือแปดสิบบาทว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นเว้าสู่ฟัง ว่าโอ้ยคุณพ่อคือได้หลายคักแท้ว่าซั่นอันบางหันโอ้ย ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นถูกเนาะมันก็คือว่าล่ะมันอยู่กับบุญเนาะค่ะแล้วโอกาสเฮาก็บ่อำนวยพร้อมมันยากไหมค่ะกำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็เลยยากเนาะบาดสิไปซื้อพันไปซื้อบ่ทันแหมค่ะบ่แม่นว่าสิบ่ซื้อเบิดไปแล้วเจ้าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นปิดรับแล้ว ได้ลอตเตอรี่มันก็บ่ถูกเพราะว่ามันออกบนเนาะค่ะมันบ่ได้ออกล่าง ถ้าออกล่างน่ะ ได้เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ สำหรับงวดว่างหันคุณพ่อเพิ่นล่างเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะเพิ่นเข้าบนค่ะเข้าตรงๆเลยแบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นบ่ให้เลขมาหลายงวดแล้วบัดทีนี้เพิ่นว่าอ่าหวยสัญจรนะเจ้อูว่าซั่นคุณพ่อว่า เจอกันหวยสัญจรที่ร้อยเอ็ดว่าซั่นอุ้ยในใจเฮาก็คิดอยู่ว่าอ้าวคุณพ่อเพิ่นคือมั่นใจคักแท้แปลว่าอิหยังเดี๋ยวหวยสัญจร เจอกันคุณพ่อว่าจั่งซี้ ซุงวดเพิ่นก็ให้มาอยู่ค่ะให้ก็ถือคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่า มันสามตัวมันว่าเพิ่นให้เลขมาหางเดียวจั่งซี้เพิ่นมันก็ถือตัวออกตัวหน้าแน่จั่งซี้เพิ่นได้อยู่เดะค่ะงวดก่อนน่ะเพิ่นงวดที่ออกสี่หนึ่งเพิ่นก็ให้มาเพิ่นก็ถือค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกช่องเนาะค่ะเพราะว่าบ่ทันได้ขออนุญาตคุณพ่อ บัดทีนี้ก็ขออนุญาตแล้วพอขออนุญาตก็ มาเริ่มลงวันนี้ล่ะค่ะ เนาะ ที่ผ่านมาก็เคยลงก็ถือค่ะแล้วก็งี้ อ่าหายไปสี่ห้างวดเนาะค่ะ ว่าแม่นสี่ห้างวดไหม หกงวดค่ะหกงวด เพิ่นให้มาซุงวดเบิ่งอยู่ค่ะเบิ่งเบิ่งแต่ว่าเฮาก็เอามาแนมเบิ่งว่ามันเป็นใดจั่งซี้นะเข้าค่ะตกลงคือเข้าค่ะสามงวดก็เข้าสามงวดค่ะถ้าไม่เข้าบนก็เข้าล่างถ้าไม่เข้าล่างก็เข้าบนเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับตัววิ่งเพิ่น เพิ่นเข้าค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เอาบัดนี้เฮามาเข้าเรื่องเข้าเล่าวเนาะเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ บน วิ่งสี่ กับสามมาสั่นค่ะคุณพ่อว่า แต่ว่าเพิ่นว่าสามบ่ค่อยมั่นใจปานใดว่าซั่น สามน่ะเพิ่นบ่ค่อยมั่นใจปานใดเพิ่นมั่นใจสี่ว่าซั่น จับคู่ค่ะ มีจักตัวน้อนี่ มีกี่ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเลขแปดชุดค่ะ สองตัวนะ เฉพาะเลขสองตัวบนเนาะค่ะ บนวิ่งไปที่สี่กับสามค่ะ ฟันที่สี่ค่ะ วิ่งบนค่ะ อันนี้เลขของคุณพ่อเพิ่นจับเป็นหลักสิบเนาะค่ะ ก็สิว่าเป็นหลักสิบมันอยู่ตัวหน้ามาเลยไหมค่ะ จับคู่มีสี่ห้าค่ะ สี่หก สี่เจ็ด สี่สี่ค่ะ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดค่ะ มีเลขอยู่แปดชุดค่ะ แปดชุด แปดชุด ตัวเน้นไม่ต้องกลับว่าสั่นคุณพ่อว่า มีเพิ่นมีเน้นให้พร้อมด้วยค่ะ มีเลข สี่แปดชุด เน้นสี่ชุดค่ะ สำหรับบน เท่านั้นเนาะค่ะ ไม่เกี่ยวกับล่างนะ ถ้าล่างก็ไม่เกี่ยวกับบน บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าเลขเพิ่นน่ะ ที่เข้ามางวดว่าหันเพิ่นฟันให้เพิ่นได้สองล้านกว่าน่ะไหมคะ เจ้าเดียวกันเนาะค่ะ เจ้าเดียวกัน แต่ว่าเฮาก็ต้องไปรอเอาโค้งสุดท้ายเนาะ โค้งสุดท้ายว่าคุณพ่อจะย้ำตัวไหน ย้ำเม็ดเดียวอะค่ะ ไม่รู้จะย้ำตัวไหน หรืออาจจะเป็นตัวที่ คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นจัดไว้แล้วว่าซั่นค่ะ จัดไว้แล้วหมด แสนกว่าบาทแล้วว่าซั่น บู๊ย เจ้าอูว่าพ่อ บู๊ย คือเป็นตาได้หลายแต่ว่าซั่นเจ้าอูว่า ก็ ก็ได้อยู่ว่าซั่นได้พ่อทำบุญทำทานนี่ล่ะว่าซั่นคุณพ่อว่า ได้ยินคุณพ่อว่าโอ้ยก็ดีใจนำเพิ่นน้ำตาสิไหลเจ้าของไปซื้อ มัน หมดเวลาเนาะค่ะ หมดเวลาเจ้าหมดเวลา ก็เลยบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อนำเพิ่นไปหาลอตเตอรี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันออกบน คันมันออกลอตเตอรี่เฮาก็ได้เลยล่ะสองตัวแต่ว่ามันออกบนเนาะค่ะ ตัวที่คุณพ่อเพิ่นจับไว้นี่ เพิ่นว่าตัวนี้นะว่าซั่นเพราะว่ามื้อนั้น ได้คุยกันกับคุณพ่อทางโทรศัพท์เนาะค่ะได้คุยกันกับพ่อพ่อว่าพ่อจัดไว้แล้วเดะว่าซั่นพ่อ อ่า ย้าน ย้านเจ้า อั้นว่าซั่นย้านเจ้าบ่ขายให้เลยซื้อไว้แล้วว่าซั่น ซื้อไว้แล้วก็ฝันดีอยู่ว่าซั่น คุณพ่อว่าค่อนข้างมั่นใจว่าซั่น เพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นี่เพิ่นว่าค่อนข้างมั่นใจว่าซั่นเพิ่นว่า กะคันสิให้เว้าตามลักษณะในใจเจ้าของนี่กะ เต็มร้อยพู้นละว่าซั่นคุณพ่อเลาว่ามื้อนั้นเลาโทรมาคุยนำกันเนาะคุยกับเลาอยู่พะอ่ะโดนเติบอยู่ค่ะหลายนาทีเติบอยู่ แล้วเพิ่นก็อารมณ์ดีเนาะค่ะเพิ่นไปพุ่นละไปซอยน้ำท่วม หลังจากที่เพิ่นได้สองล้านกว่าแล้วเพิ่นก็ไป พากันไป เพิ่นเป็นคณะเพิ่นแหมค่ะเพิ่นมีคาราวานเพิ่นเพิ่นไปซอยน้ำท่วมอยู่ทางภาคเหนือแหมค่ะจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายเพิ่นว่าเพิ่นมีโชคมีลาภแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำว่าซั่นไปซอยคนที่ ลำบาก คุณพ่อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ หั่นล่ะบัดนี้งวดนี้ คือ ซื้อไว้แล้วว่าซั่นค่ะซื้อแล้วสี่หกว่าซั่นค่ะคุณพ่อว่า เพราะว่าซื้อไว้ย้านมันอั้น ย้านบ่ได้ซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าคันเฮาไปซื้อย้านมันอั้นว่าซั่นเพิ่นเลยไปซื้อไว้เพิ่นไปจัดไว้นะคะ จัดไว้แล้วสี่หกว่าซั่น แต่ว่า เดี๋ยวให้พ่อว่างๆก่อนแล้วพ่อสิส่งมาให้ว่าซั่นแล้วเพิ่นก็ส่งเพิ่นนัดกันกับเจ้อูวันที่สิบสองค่ะแต่ว่าวันที่สิบสองเจ้อูก็ฝนตกแหมฝนพอดีฝนตกเราก็บ่กล้าเปิดโทรศัพท์เนาะค่ะเพราะว่ามันอยู่ทงอยู่ทาย่านแหมค่ะฟ้าก็แห้งแห้งปีนี้เปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเนาะ ก็เลยย้านก็เลยบ่กล้าฮอดเปิดค่ะ บัดนี้มื้อวานนี่ก็ยากค่ะบัด มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสได้มา ให้มาลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เบิ่งได้แนมกันเนาะค่ะ คันเบิ่งแล้วก็ชอบก็จัดเด้อค่ะขัดก็ผ่านคือเก่าล่ะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ คุณพ่อเพิ่นก็ว่าอยู่อ้าว เอาไปลงช่องว่าซั่น งวดก่อนๆน่ะก็ไปขออนุญาตบ่ทันได้ขออนุญาตเพิ่นก็ได้บ่ได้ลงแหมค่ะงวดนี้เจ้อูเอาไปลงช่องได้เลยว่าซั่น คุณพ่อว่า เจ้อูก็ดีใจยาวๆอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าสิได้มีแนวทางดีๆมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนาะ ค่ะนี่ค่ะ เลขมีที่มาค่ะ สูตร ปิดหนี้เนาะค่ะสูตรปิดหนี้ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเริ่มซื้อตั้งแต่ บ่ทันมีหยังคุณพ่อเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ บ่ทันมีหยังแล้วก็ได้ไปพ้อกันกับอัน ปรมาจารย์ว่าซั่นแต่ว่าปรมาจารย์น่ะก็เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วว่าซั่นเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เพิ่นก็เว้า ประวัติความเป็นมาของเลขอันนี้แหมค่ะ แล้วก็ละตั้งแต่บ่มีหยังว่าซั่นเดี๋ยวนี้มีหมดซุสิ่งซุอย่างได้ซุอันซุแนวว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วก็ได้ซอยคนได้ทำบุญได้ทำทานผู้ใดหมดโอกาสผู้ใดพ้อทางตันเพิ่นก็ซอยจั่งซี้แหมค่ะอย่าว่าแต่ส่ำนั้นเถาะว่าเอ้อขนาดให้เลขไปแล้วให้ตัวเลขไปแล้วว่าบ่มีเงินซื้อคุณพ่อเพิ่นยังเอาตังให้ไปซื้ออีกคือเก่าว่าซั่นค่ะคันถูกก็บ่ต้องเอามาคืนดอกว่าซั่นคันบ่ถูกก็แล้วไปคันแม่นถูกแล้วก็บ่ต้องเอามาคืนดอกเพราะว่าผมได้หลายแล้วว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นเว้ากับผู้ที่เพิ่นให้ทุนไปซื้อเนาะค่ะเลขมีที่มาค่ะวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวิ่งบนค่ะสี่กับสามค่ะฟันไปที่สี่เนาะแล้วก็จับคู่มีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่สี่สี่สามสามห้าสามหกและสามเจ็ดค่ะฟันไปที่สี่หกสี่เจ็ดสามหกค่ะเพิ่นน่าสิแม่นโตจัดๆเพิ่นสิแม่นสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้ส่งตัวเลขมาให้เพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นจัดไปแล้วจัดหนักแล้วสี่หกคุณพ่อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะคันผู้ใดมักก็จัดเด้อค่ะคันผู้ใดบ่มักก็ผ่านคือเก่าล่ะค่ะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะคุณพ่อบอกว่าบ่ต้องกลับว่าซั่นค่ะจัดโลดบ่ต้องกลับว่าซั่นชุดแน่นนะว่าซั่นคุณพ่อว่าเนาะค่ะอาก็ขออำลาพระจากค่ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ